เราได้ทุกอย่างตามความเชื่อ อดีตแม่ว่าเคยเชื่อว่าเงินหายาก อดีตแม่ว่าเคยเชื่อว่าจะมีหนึ่งล้านต้องใช้เวลาสิบปี อดีตแม่ว่าเคยเชื่อว่าจะร่ำรวยได้ต้องทำงานเยอะ แล้วชีวิตแม่ว่าก็ทำแบบนั้นจริงๆค่ะ โค้ชทำงานเยอะจริงๆค่ะ ถ้าโค้ชทำงานน้อยกว่าสามอย่างโค้ชจะเริ่มไม่สบายใจ โค้ชรู้สึกว่ามันจะรวยยาก เห็นนะ ความเชื่อนำทางโค้ชหว้าจริงๆ แล้วโค้ชหว้าก็ได้อย่างนั้นด้วยนะคะ กว่าโค้ชหว้าจะได้เงินหนึ่งแสนโค้ชจะต้องทำงาน สามถึงห้า อย่าง แล้วใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตทิ้งลูกฝากลูกให้อาม่าอากงเลี้ยงเพื่อที่จะไปแลกเงินเพียงไม่กี่บาท เพราะความเชื่อของเรานำให้เราใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ จนในท้ายที่สุดนะลูก วันนี้โค้ชหว้านะ ซื้อบ้าน ยี่สิบ ล้าน ซื้อรถมีเงินสดเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นเสาหลักของครอบครัว และโค้ชหว้ายังใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ แล้วโค้ชหว้าก็เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ สนุกอยู่กับตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ในแบบในลู่ของตัวเอง โฟกัสข้างหน้า แล้วโค้ชหว้าทำได้หลายอย่างกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ได้ถูกจำกัดในเรื่องของจำนวนล่ะโค้ชหว้าได้ใช้ชีวิตแบบได้เงินง่ายๆ เป็นอัศจรรย์มาก แล้วทุกอย่างในชีวิตของโค้ชหว้าโค้ชได้จากการตัดสินใจเปลี่ยนความเชื่อ ทุกเมล็ดพันธุ์ของความเชื่อที่ฝังลงดิน จะงอกเงยงอกงามเจริญเติบโตเป็นผลลัพธ์ในชีวิตหนูเสมอ